คทเป,ป็นไงบ้างคะกับการมาเจอการแบบดูเราครับก็สนุกมากมากเลยนะครับก็คืออูตอนแรกที่ท,ที่ที่รู้ว่าเป็นน้องเนี่ยก็ก็มีแบบแอบไปสืบเหมือนกันไปดูใน i ออะไรประมาณนะะี้ฮะแล้วก็แล้วก็แบบว่าเหมือนเขาใส่แว่นบทนิรันต้องใส่แว่นแล้วแล้วเขาถอดแว่นไม่ได้ เราต้องใส่ได้จริงๆถอดแว่นไม่ได้ถอดแว่นแล้วแบบไม่หล่อนะหลอนๆไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ถอดแว่นแล้วมองไม่เห็นถอดแว่นม <laughs> องไม่เห็น <laughs> คือคือก็บทนิรันดร์ก็เป็นบทที่เหมาะกับเขามากๆแล้วก็ตอนที่เวิร์กช็อปกันนะฮะก็ผมก็รู้ว่าแบบน้องเขาใหม่แต่ว่าน้องเขามีมีความสามารถ <laughs> แล้วก็แล้วก็แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกันครับผมเป็นไงครับทุกคนทักไปเพราะว่าหน้าตาเราคล้ายๆกันคล้ายกันเราเอาแว่นมาใส่ดูหลรอบดู มองไม่เห็นเลยนี่ยมองไม่เห็นเลยนีคือผมใส่ตาสั้นจริงๆเอาสามร้อยกว่าครับก็เลยแบบว่าใส่แว่นมาตลอดเลยครับตอนใช้ชีวิตประจำวันอยู่บ้านอะไรก็ใส่แว่นตลอดครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าเวลาเราทํางานนู่นนี่นั่นก็ขอเขาใส่แว่นอะไรครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าคลิตของเราอาจจะดูเป็นเรียบร้อยไปเลยเลยสำหรับเราทั้งสองคนถือว่าเป็นวัยเรื่องแรกๆเลยไหมครับคือของน้องเรื่องแรกนะของผมสำหรับผมก็เป็นวัยเรื่องแรกลยครับใช่ของผมเนี่ยผมเคยเล่นมาเมื่อตอน น่าจะสี่หปีที่แล้วตอนนันลุ้งสีเทานะเล่นกับน้องการแล้วก็อันนี้เป็นการกลับมารับเป็นวายอีกรักหนึ่งหลังจากตอนนู้นนะฮะ mm hmm. เพราะว่าก็ด้วยด้วยด้วยหลายๆอย่างที่แบบติดต่อเข้ามาตอนนี้ก็เลยพอเห็นบทแล้วก็แบบรับครับเพราะว่าได้ไปเมืองนอกด้วยแล้วก็ตัวละครของดอนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีการเปลี่ยนเยอะมากมีการสวิตช์เยอะมาก mm hmm. เดี๋ยวผมยาวเดี๋ยวผมสั้น จากคนที่แบบเอาแต่ใจก็จะเย็นลงด้วยด้วยด้วยเหตุการณ์ในเรื่องที่มันทําให้ทําให้มันต้องเปลี่ยนแล้วก็แล้วก็เป็นผมกล้าพูดนะครับว่าเป็นซีรีส์วายที่ดราม่ามีมีเรื่องราวดราม่าตั้งแต่ ep หนึ่ง ep 2ทุกคนอาจจะงงว่าซีรีส์วายเหรอเพราะมันดราม่ามากแล้วก็ ตอนทำง,งานก็ทุกคนตั้งใจมากเพราะเรามีการเวิร์กช็อปมาด้วยด้วยช่วงโควิดมันทำให้เราเวลาเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆในในช่วงที่เขาหยุดเราก็เวิร์กช็อปกันหนักมากครับกังวลไหมครับว่าตอนนี้ซีรีส์วายค่อนข้างจะเยอะเลยอย่างตัวเราเองก็ว่าเป็นผู้ใหม่กันน้องครับผมกดดันไหมครับเออสำหรับผมนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ตอนแรกก็มีมีความกังวลแล้วก็กดดันบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนเราได้เวิร์กช็อปกันอย่างที่บอกครับว่าได้เวิร์กช็อปได้แบบว่าทําอะไรด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรครับได้แสดงด้วยแล้วก็แบบทีมงานของเราแต่ละคนก็คือเป็นกันเองแล้วก็เฟรนลี่มากทําให้พวกเราแบบรู้สึกว่าเคมีของเรามันเข้ากันเลยครับทําให้แบบรู้สึกว่าเราได้ทํางานแบบมีความสุขอะ่ะเราพอเรามีความสุขเราก็ได้ทําอะไรที่มันเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าไม่กด ต่อให้เป็นหน้าใหม่ครับ<ม>แต่ก็มผมก็ไม่ไม่กดดัน <ๆ S 1> ตัวเองเลยครับแล้วก็แบบพี่ๆก็น่ารักมากแต่ละคนคร <ๆ S 1> ับก็ทําให้ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกกดดันอะไรครับเราแค่แบบสนุกกับงานแล้วก็ทาเต็มที่ก็มีความสุขอะไรต่อไปส่วนตัวผมเนี่ยถามว่ากดดันไหมผมบอกเลยว่าไม่เลยแม้แต่น,นิดเดียวนะฮะเพราะว่าผมเป็นนักแสดงผมก็ทํางานในวงการมาอยู่ตลอดนะฮะหน้าที่ของผมคือทางานของผมให้มันดีที่สุดคนดูเป็นคนตัดสินแล้วก็ กดดันหรือเปล่าผมไม่กดดันเพราะว่าผมเชื่อในบทแล้วก็เชื่อในทีมนักแสดงด้วยกันมีแม่อ๋อมอวรุ่นใหญ่ที่เขาจะเติมเต็มให้ซีรีส์เรามันเป็นซีรีส์ที่แบบแบบครบแล้วก็ไปเกาหลีโลเคชั่นคือในแต่ละที่ที่ผมถ่ายต้องต้องชมผู้จัดว่าโลเคชั่นจะเป็นโลเคชั่นที่ผมไม่เคยถ่ายเลยอะผมถ่ายละครมผมเล่นละครมาเป็นสิเรื่องนะ แล้วแต่ละเรื่องเราก็จะไปเจอโลที่เราเคยไปเรื่องนี้ไม่มีโลไหนที่ผมเคยไปเลยเพราะว่าผู้จัดต้องการภาพที่มันใหม่ร้านกาแฟสุสานหรือว่าแต่ละที่ที่เราเซตแบบขอโทษนะฮะสปอร์ตยิงแบบโรงพยาบาลอย่างเงี้ยทุกคนจะไปถ่ายเปาโลทุกคนจะไปถ่ายโรงพยาบาลซ้ำๆเราปิดฮิวตันแล้วทาเป็นโรงพยาบาลคือผมมั่นใจว่าด้วยด้วยโปรดักชันแล้วก็ด้วยด้วยสถานที่อย่างเงี้ยแล้วก็ตัวบทอ่ะดูแค่โลมันก็เพลินแล้วเพราะว่า มันเป็น่าที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วก็นักแสดงทุกคนก็เต็มที่มากๆผมก็เลยไม่กังวลเพราะว่าผมทําหน้าที่ของผมอย่างดีที่สุดเท่าที่ผมจะทําได้เพราะฉะนั้นก็ต้องให้คนดูเขาไปตัดสินกันใช่ที่เห็นบอกว่ามรงกันสำหรับพวกเราแล้วแบบความกินระดับไหนครับอ่คือจริงแล้วสนิทกันใช่ครับผมผมว่าสนิทกันเพราะว่าเวิร์กช็อปด้วยกันบ่อยแล้วแบบทยกันนัดเนี่ย อายุอะใกล้ๆกันพอพอเป็นคนอายุใกล้ๆกันคือแบบว่ามันก็จะคุยกันง่าย,ยแล้วก็แล้วก็ชีวิตน้องก็จะแบบเหมือนเหมือนชีวิตผมสมัยก่อนคือน้องเริ่มต้นจากการเป็นในแบบเราเราก็มาแบบนั้นเราก็จะเข้าใจกันแล้วก็ผมไม่รู้จริงๆว่าว่ามันจะจิจ้นแบบไหนหรือว่ายังไงแต่ว่าเราทํางานด้วยกันแล้วเราก็แฮปปี้อยากไปกองแล้วเราก็สนิทกันแล้วก็ คุยกันได้ทุกเรื่องมันก็ผือว่ามันโอเคนะสำหรับการทำงานด้วยกัยนนะก็แฮปปี้แล้วอะไรเงี้ยครับอานบนแล้วเลือซีนเยอะไหมครับลูกนี้นโอ้ยก็เลือซีนก็ไม่ไม่เยอะขนาดแบบคู่วายหรือว่าระวายอือ่นๆนะพี่นะแต่แค่แบบว่ามันต้องมีแหละมันมีอยู่แล้วครับว่าเลือซีนอาจจะแบบว่าเราจะมีแบบความรู้สึกก่อนที่จะเข้ามาตรงเลซีนนี่ก็คือแบบผ่านอะไรกันมาเยอะแยะแล้วแล้วก็ เหมือนอารมณ์มันมาทีละนิดอะด้วยด้วยวัยในตัวละครในเรื่องโตเพราะฉะนั้นเรื่องของเอ่อเลิฟซีนอะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนมหาลัยที่จะแบบนี้มันต้องการมันจะเป็นแบบเป็นเลิฟซีนส่วนตัวนะผมคิดว่าเป็นเลิฟซีนที่มันจะสวยห,หน่อยเพราะว่ามันเป็นแบบกว่าจะไปถึงจุดที่นิรันกับดอนเขาจะแบบได้เลิฟซีนกันหรือากการักกัน มันมีเรื่องของข้อจํากัดอะไรหลายอย่างอะไรประมาณเนี้ยใช้คำว่าค่อยๆรักคือแ่บค่อยๆรั <c oughs> กราะว่าในบทตัวดอนเองก็มีคู่มั่นครับใช่ตัวดอนก็มีคู่มั่นแล้วมันก็จะมีข้อจํากัดหลายอย่างเขาก็จะมีสัตว์เป็นเจก <c oughs> เ <c oughs> พราะเขาเป็นลูกบุญธรรมของอาโกงคมันจะมีข้อจํากัดเยอะเหมือนกันกว่าที่มันจะข้ามข้อจํากัดไปจนถึงรักกันได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะใ ก็ฝากซีรีส์นะครับนิลันดรนะครับก็พวกเราก็ตั้งใจจะทมที่มากเลยครับแบบทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับนิลันดรนะครับทางช่อง9 M-Content นะครับช่อง30ครับครับก็เหมือนเหมือนที่น้องบอกนะฮะคือพวกผมเนี่ยนักแสดงเนี่ยนับวันรอวันถ่ายเลยเพราะว่าผู้จัดทีมเสื้อผ้าช่างหน้าช่างผมเพื่อนนักแสดงด้วยกันนะโคตรนะฮะแบบโคตรสนส์ สนิท <cents> ก <input> ันเลยอ่ะคือแบบเลิกกองกันผมไลคุยเล่นกันแบบหมดเลยเพราะว่าเคมีในกองนะผมไม่ได้แบบไม่ใช่แค่คุณในละครนะเคมีในกองเป็นเคมีที่บอกว่าเราอยากเจอกันน่ะแล้วก็เป็นทีมแบบทีมรุ่นใหม่หมดเลยสังเกตได้ว่าแบบเสื้อผ้าในซีรีส์ชุดแบบโหอลังการมากๆอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ที่ผมได้ทํางานแลวก็ประทับใจแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบเพราะว่าโลเคชั่นสวยแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ย สวยงามมากๆยังไงก็ฝากพี่รัตน์ด้วยครับช่อง9ดีพอตนะครับ